บั้งไฟที่เรารู้จักกันนั้นก็จัดเป็นจรวดอย่างหนึ่งครับน้องๆซึ่งประเพณีบุญบั้งไฟนั้นก็ถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของชาวอีสานที่สืบสานประเพณีกันมาอย่างยาวนานแล้วล่ะครับโดยมีความเชื่อว่าเมื่อถึงเดือนห้าหรือเดือนพฤษภาคมของทุกปีชาวไร่ชาวนาที่ต้องอาศัยฝนในการทำเกษตรกรรมเขาจะทำพิธีขอฝนด้วยการจุดบั้งไฟเพื่อเป็นการถวายพระยาแถนซึ่งก็เชื่อกันว่าคือเทวดาที่เป็นผู้ควบคุมน้ำฝนให้ประทานฝนตกลงมาแล้วส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้บั้งไฟพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นั้นก็มีเชื้อเพลิงประเภทถ่านดินประสิวแล้วก็น้ำเป็นส่วนประกอบหลักๆทำให้บั้งไฟพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ครับ การเคลื่อนที่ของบั้งไฟนี้จะไม่มีทิศทางครับน้องๆบั้งไฟจะพุ่งขึ้นตามแรงส่งของการจุดระเบิดแล้วก็ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ตามจำนวนปริมาณเชื้อเพลิงที่บรรจุอยู่ภายในซึ่งผู้ที่จุดก็ไม่สามารถจะกำหนดจุดตกของบั้งไฟได้และเมื่อเชื้อเพลิงหมดบั้งไฟก็จะตกลงสู่พื้นดินตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองซึ่งจะตกลงมาบนหลังคาบ้านใครอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันเอาเองละครับ